ทำงานที่บ้านทำออนไลน์ทำแล้วได้ตังค์จริงเหรอ แต่ก่อนนะคะ ก่อนที่ติน่าจะมาเริ่มทำ YouTube หรือว่ามาทำ Facebook นะคะติน่าก็มีคำถามเดียวกันก็คือ อยู่บ้านเนี่ยทำยังไงถึงเราถึงจะได้เงินทำยังไงทำงานที่บ้านนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่ติน่าเพิ่งเรียนจบอยู่อเมริกานะแล้วก็หางานทำไม่ได้ ก็เลยแบบเอ้ยเอาไงดีวะลองหาจากที่บ้านก่อนละกัน ก็คือเราสมัครงานไป มันก็ไม่ได้ใช่ไหมไม่มีใครตอบกลับมา แล้วก็เออถ้าสมมติเราเริ่มจากที่บ้านได้เนี่ยมันก็คงจะดีเนาะเหมือนก็มีรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วติน่าเนี่ยก็ชอบดู YouTube มากติน่าก็ไปดูพวกยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าจะเป็นคนไทยนะคะติน่าก็ไปดูว่าเขาทำยังไง แล้วก็ทำแล้วเขาได้ตังค์ไหมแล้วอะไรยังไงเงี้ยนะคะ ก็ไปศึกษา แล้วพอศึกษาไปศึกษามาเขาก็บอกว่าเออมันได้ตังค์ทำ YouTube มันได้ตังค์แล้วในความที่ติน่าแบบเป็นคนที่เชื่อคนง่ายก็เชื่อเลยเออมันได้ตังค์ <laughs> คือแบบ innocent มากเลยอ๋อทำได้ตังค์เหรอเออเออทำทำก็ได้อะไรเงี้ยก็ทำทำไปนะคะ แล้วตอนแรกที่ติน่าทำนะติน่าไม่ได้หวังอะไรมากเลยคือหวังเงินจาก YouTube นะคือที่รู้มาเนี่ยคือรู้มาว่า YouTube เนี่ยพอเราทำไปได้ยอด sub ประมาณนี้ หรือว่ามีคนดูได้ประมาณนี้นะคะเขาก็จะให้เงินเราจากค่าโฆษณานะคะ ตอนนั้นเนี่ยติน่าก็พึ่ง YouTube เลย แล้วก็ได้สูงสุดเนี่ยก็จะประมาณหกหมื่น หกเจ็ดหมื่นนะเฮ้ยอันนั้นคือเยอะมากเลยนะ แต่นั่นก็คือตอนที่เริ่มเริ่มมาตอนที่แบบมันยูทูบเบอร์ไทยมันยังไม่ล้นตลาดถึงขนาดเนี้ยเนาะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์มันเยอะมากเลย แล้วตอนนั้นตอนที่ติน่าทำอ่ะมันยังไม่ค่อยมียูทูบเบอร์เยอะ แล้วตอนที่เริ่มเริ่มจริงๆไม่ได้ตังค์เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นตอนที่เริ่ม YouTube เลยอะพวกโฆษณาหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำไปได้สักพักรอไปได้สักพักนะคะ ถึงจะเริ่มได้เงินเยอะๆ พอที่ทำไปทำมาติน่าก็ค้นพบว่า YouTube มันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอนยังไง มันไม่แน่นอนตรงที่ว่าบางทีเนี่ยมันก็เปลี่ยนอัลกอริทึมนะคะ อัลกอริทึมคืออะไร อัลกอริทึมเนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนของ YouTube ที่จะทำให้ช่องเราเนี่ยสามารถเข้าถึงผู้คนได้นะคะ เช่นสมมุติว่า YouTube ตอนนี้อยากที่จะมีอัลกอริทึมส่งเสริมเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยช่องของติน่านะมันก็จะไปโผล่ให้คนอื่นเห็นเยอะมากอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าอัลกอริทึมเขาเปลี่ยนเขาบอกว่าเอออยากตอนนี้อยากจะสนับสนุนพวกช่องบันเทิงอะไรเงี้ยพวกช่องที่ให้ความสนุกสนานพวกช่องแบบไร้สาระปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ช่องเหล่านั้นเนี่ยโผล่ให้คนเห็นเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ เคยเห็นไหมคลิปบางคลิปเนี่ยเราไม่ได้ค้นหาเราไม่ได้ดูไม่มีคลิปอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่เราเคยดูในอดีตเลยนะ แต่อยู่ดีก็ขึ้นมาซะงั้น อยู่ดีก็จะมีคลิปแบบคลิปแมวจากเจ็ดปีที่แล้ว คลิปหมาจากสิบปีที่แล้วที่มันน่ารักมากหรืออะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา เพราะว่า YouTube Algorithm มันทำให้คลิปเหล่านี้เนี่ยมาถึงเรา พอติน่าเห็นนี้แล้วก็เอาแม่งไม่แน่นอนแล้วเข้าใจว่าคือเหมือนชีวิตเราไม่แน่นอนแล้วอะคือเราก็ต้องไปพึ่ง YouTube อะว่าเมื่อไหร่มันจะโปรโมทช่องเราเมื่อไหร่มันจะโปรโมทคลิปเรา พอติน่ารู้แบบนั้นติน่าก็เอาใหม่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ไปศึกษาใหม่ทำยังไงเราสามารถที่จะมีรายได้ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่ง YouTube ก็ได้พอตอนนั้นเนี่ยติน่าได้เงินจาก YouTube ใช่ไหมติน่าก็เอาไปลงทุนอย่างอื่น คือการลงทุนในความรู้ เพราะว่าติน่ารู้ว่าติน่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไง งงว่าติน่ารู้ว่าติน่าไม่รู้ติน่าก็เลยต้องไปหาความรู้เพื่อที่จะได้รู้ รู้รู้รู้โอเค <laughs> คือตอนนั้นติน่าไม่รู้ว่าเราทำยังไงติน่าก็ไปหาคอร์สเรียนหรืออะไรเงี้ยนะคะก็สรุปออกมานะคะเป็นคลิปนี้เวลาที่เราทำ YouTube หรือเวลาที่เราทำ Facebook เนี่ยมันควรที่จะเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่ช่วยโปรโมทธุรกิจเรานะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเราควรที่จะมีธุรกิจหรือมีสินค้าอะไรสักอย่างที่คอยหนุนหลังเราอยู่เวลาที่ Facebook เนี่ยมันเกลียดขี้หน้าเรานะหรือเวลาที่ Facebook เนี่ยมันไม่ยอมโปรโมทช่องเราเนี่ยไอตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี้ยแหละมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้แล้วก็เป็นรายได้หลักได้เออนะคะพอติน่ารู้งั้นแล้วแต่อ๋อโอเคเราก็ต้องไปโฟกัสที่สินค้าหลังบ้านเรานะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยติน่าก็เริ่มทำคอร์สสอนภาษาอังกฤษแล้วคือเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยตอนที่เริ่มทำแรกๆเนี่ยทำเพราะว่าคนถามเยอะคนถามเยอะว่าเอ้ยมีเปิดคอร์สสอนไหมงู้นงี้งั้นไหมก็เลยเออทำทำทำแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรายได้ตอนแรกๆนะรายได้ YouTube ก็ยังเยอะกว่ารายได้จากคอร์สนะแต่พอมาโฟกัสที่คอร์สเนี่ยโอ้โหสร้างเงินได้แบบหลักล้านอะหลักล้านแบบมากมายมหาศาลอะ YouTube แบบแบบมันไม่ได้เลยอะคือ YouTube แบบดอยไปเลยอะบางเดือนได้แค่หมื่นกว่าๆหรืออะไรเงี้ยติน่าไม่สนใจเลยแบบเออโอเคแบบเป็นเงินกินหนมไปอะเข้าใจป่ะเพราะว่ามันพึ่งอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ YouTube อะติน่าก็เลยไม่ไปพึ่ง YouTube เลยแล้วพอจาก YouTube เสร็จใช่ป่ะติน่าก็มา Facebook แล้วก็มาค่อยๆเติบโตใน Facebook นะคะก็ค่อยๆขยายไปทีละช่องทางนะคะเพราะว่าหลายคนจะชอบมีคำถามใช่ไหมว่าจะเริ่มจากไหนก่อนดีคะจะเริ่มจาก YouTube หรือว่าจะเริ่มจาก Facebook ก่อนดีหรือว่าทำสองอย่างไปพร้อมกันเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบเพิ่งเริ่มแบบมือใหม่จริงๆไม่รู้อะไรเลยเทคโนโลยีช้ามากเลยอะไรเงี้ยนะติน่าแนะนำว่าก็อาจจะเริ่มอย่างเดียวไปก่อนนะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่าเริ่มมาจาก YouTube เลยเกิดมาจาก YouTube เลยนะคะแล้วก็พอจาก YouTube ก็มาทำ Facebook ซึ่งก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะเพราะว่าบางอย่างแบบบางอย่างใน YouTube กับใน Facebook มันไม่เหมือนกันนะคลิปบางคลิปนะดังใน Facebook มากเลยบางคลิปนะ <laughs> แต่ว่าเป็นแล้วแต่ใน YouTube นะคือคลิปเดียวกันนะแต่ยอดวิวแบบนะแบบมันแตกต่างกันมากเลยเพราะว่าอัลกอริทึมมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากที่จะเริ่มทำ YouTube นะคะตอนนี้นะคะตีน่าก็มีคอร์สนะคะชื่อว่า YouTube Starter YouTuber มือใหม่อ่านะคะซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยตีน่าก็จะสอนนะคะวิธีการสร้างฐานคนดูนะจากศูนย์นะจนไปถึงพันคนนะคะเพราะว่า YouTube เนี่ยพอมีคนติดตามได้พันคนนะคะแล้วก็มีคนดูตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างเงินจาก YouTube ได้คือ YouTube อะก็จ่ายเงินให้เราเลยคือเงินแบบเราเชื่อมต่อบัญชีเขาจะส่งอีเมลมาเชื่อมต่อบัญชีปุ๊บทุกเดือนทุกเดือนนะคะเราก็จะได้เงินเข้าแล้วก็สอนเรื่องการสร้างสินค้านะคะคืออย่าเพิ่งไปหาสินค้ามาก่อนบางคนจะชอบคิดว่าต้องมีสินค้าก่อนไหมคะต้องมีธุรกิจก่อนไหมคะถึงจะสามารถทำเงินได้ถึงจะสามารถมีอะไรมาหนุนหลัง YouTube ได้ไม่ต้องนะคะไม่จำเป็นแล้วก็อาจจะเจ๊งด้วยถ้าไปหาสินค้ามาก่อนนะคะเพราะว่าติน่าเนี่ยทำมาแล้วนะตอนนั้นตอนติน่าเริ่มติน่าก็ไม่มีสินค้าอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้นะคะจะไม่ได้สอนแค่การสร้าง YouTube คือสอนสร้าง YouTube เอาจริงๆใครๆก็สอนได้ก็ไปดูสอนสร้างสอนทำ Gmail สอนลงคลิปหรืออะไรเงี้ยแต่ติน่าจะสอนวิธีการทำยังไงให้สามารถหาเงินจาก YouTube ได้ด้วยคือถ้าสมมติว่าใครอยากทำเล่นๆสนุกๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องมาลงก็ได้นะแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากทำจนสามารถที่จะนำมาเป็นอาชีพหลักได้นะคะคอร์สนี้นะคะติน่าเนี่ยจะสอนตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงร้อยเลยนะว่าเราจะต้องทำยังไงมีหลักการยังไงอ่านอัลกอริทึมของ YouTube ยังไง ทำยังไงถึงจะมีคลิปที่แบบว่าคนดูเยอะๆ มีคลิปไวรัลแล้วก็มีการสอดแทรก มีการขายสินค้าในนั้น เพื่อที่เราจะได้มีรายได้เสริมนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะคอร์สนี้นะคะ YouTube Starter นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าถ้าใครนะคะ สมัครภายในวันที่ สิบสอง นี้นะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครอยากสร้างช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จและมีเงินใช้นะจ๊ะ สามารถติดต่อทักติน่ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ at tinavocab นะคะ at tinavocab หรือว่าถ้าใครดูใน Facebook นะคะ พิมพ์ว่าสนใจมาในคอมเมนต์ก็ได้สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะทำออนไลน์ทำ YouTube เนี่ยมันได้เงิน เราแค่ต้องรู้นะว่าจะทำยังไงถึงจะได้เงินสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ช่อง Tina Biz นะคะ แล้ววันนี้ติน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ